ภาวะซึมเศร้าเป็นโรคที่พบบ่อยมากปัจจุบัน แต่มักถูกมองข้าม อารมณ์ด้านลบของคนทั่วไปจะหายได้ภายในไม่กี่วัน แต่คนที่เป็นซึมเศร้านั้นจะติดต่อกันเกิน 2 สัปดาห์ ไม่รู้สึกสนุกกับกิจกรรมต่างๆ กินจุ ดื่มเยอะขึ้น นอนไม่หลับ โกรธง่าย ไม่สดชื่น ไม่ยอมรับตัวเอง หรือคิดจะฆ่าตัวตาย ซึ่งควรไปพบแพทย์โดยด่วน จากคำเตือนของแพทย์นั้น การรักษาภาวะซึมเศร้านั้นนอกจากจะกินยาแล้ว อาหารก็สำคัญมาก ควรกินอาหารให้สมดุลกัน เสริมด้วยผักสีเขียว ผลไม้ตระกูลส้ม นมวัว และถั่วเปลือกแข็ง ที่อุดมไปด้วยวิตามิน B C และ E ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีที่สุด นอกจากนี้กล้วยหอมก็ช่วยให้อารมณ์ดีขึ้นได้ ดังนั้นเพียงเราแค่ดูแลตัวเอง หรือดูแลคนรอบข้างด้วยการดื่มสิ่งนี้ทุกๆเช้า เพื่อต้านภาวะซึมเศร้าแบบง่ายๆ เตรียมโยเกิร์ต 1 แก้ว มะนาว 1 ผล น้ำผึ้ง นำโยเกิร์ตใส่เครื่องปั่นทั้งหมด บีบมะนาวใส่ลงไป ใส่น้ำผึ้ง 1 ช้อนชา ใส่น้ำแข็งป่น และทำการปั่นให้เข้ากัน หรือนำมาเทใส่แก้ว และเชคเบาๆ ให้ทุกอย่างรวมเข้ากันก็ได้ เสร็จแล้วเทใส่แก้ว ทานแบบนี้ทุกๆวันจะช่วยต้านภาวะซึมเศร้าได้ มะนาวมีวิตามินซีจะช่วยเร่งการดูดซึมแคลเซียมในโยเกิร์ต ช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย และต้านภาวะซึมเศร้าได้ ดังนั้นเราควรจะทานอาหารให้สมดุลกันตามที่แพทย์แนะนำด้วย กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ